สบายดี สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ข้าวเจ้าเหรอ
กินข้าวนำกันเด้อ
เออ ค่อยให้ปั้นให้ดอก
ข้าวแลง
แบ่งปั้นได้นะ
ปั้นใหญ่เกินไป กับไข่ พี่เงียบ เงียบ อันนั้นเงียบ เอา มีไง
ข้าวเจ้าบ่ มีจานแล้วแม่บอก ฮะ
ข้าวเหนียวลูก
เออ
สวัสดีพี่น้อง
แม่ไงแม่ ชีวิตจานเขามา
เรื่องใดของมาฝากอีแม่นำ ใส่เป็นบ่ ฮะ
หมอท
ฮะ คำนี่
โอ้ย
ท้องคำ
บ่จักมีคำ
คือมันสิหลายกิโลแต่ทำเส้นเป็นกล่องบ้านนี่
อัน
เป็นเฮ็ดหยังบัดนี้ เป็นเฮ็ดหยัง
สิไข่ห่อ
อีแม่ย่านพี่น้องนะ ย่านกล่องทองคำ เอ้า มื้อนั้นแบบคือมีหม่งวะ มื้อนี้คือมีหม่งวะ
แม่
ออกไปให้
เด้อ ไปเด้อ กลับมา
เข้าไปคุณ เออ กินข้าวเจ้า
เพิ่นมาใส่เฟซอะไร เพิ่นเลยว่าเฟซอานัง เพิ่นว่าอานังเราไปดองมาเลย เราไปตี เราไปถ่ายลงเลย
ถ่ายลงเลยนี่บ่
เพิ่นบอก เออ เราไปบ่วงอยู่ เราอยู่บ้าน
บุญบ้านนะ
เออ พอได้เชื่อเลยได้
เออ
แบบว่าอานังเราไปตีบ่วะ
บุญบ้านมันออกมา
บ่มงมา สิไปเวียกพี่น้อง สิไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์พาสปอร์ต เดินทางไปไทยอีกแล้วพี่น้อง มาพี่ตัวถอไว้ จะยุ่ง
โน้โน้โน้
ไปหาเงินมาซื้อสังกะสี เตรียมเป็นถุง
ทำสีห้องนะ
แม่น
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไว้เลยนะ
เอาตัว
เปลี่ยนให้
ที่มันโคตร
ไปดิ ไปแม่ไป
ตัวไหนที่ออกน้ำ
จักแล้วยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เนาะ
ทำไมล่ะ
หมออยู่ไส
หมอยัง เอาเขาบ่เนี่ย
เขาใส่บ่
หมอห้ำ หมอหุงข้าว
ไหนลูก เอาตัวสบายดีลูก สบายดีเด้อ
สบายดีนะลูก
สบายดีไหม สบายดี สบายดีป่าลุง
เออ เดี๋ยว
สบายดี
เออ สบายดี
เออ พี่ลูกพี่ พี่ลูกพี่ สบายดี
อันยังอัน เอาน้ำมากินยัง
สบายดีไหม
ยังถูก
สบายดี เช็ด พี่น้องเอ้ย บัดนี้เห็นกล้องนะ กดแล้วบัดนี้ อ้าว
จักมีหยังมาโหลดบัดนี้
โน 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 ไม่เล่น ไม่เล่นครับ
โน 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 ได้ โน ได้ โน โน
ไปนะ เอาหัว เอาหัว ເພື່ອນຈະເບິ່ງພໍ່ ອີພໍ່ໃສ່ໝວກຍີ່ປຸ່ນ ເບິ່ງ ແງນເບິ່ງ
ເບິ່ງໃນອັນຂາດສາຍຕາເລີຍ
ບໍ່ ເບິ່ງພໍ່ໃສ່ແຂ້ວນີ້ ເຂົາວ່າ
ບໍ່
ເອີ ມັນຫຼຽວເບິ່ງທາງໃນນີ້ ພໍ່ ມັນເບິ່ງແຂ້ວເຈົ້ານີ້ແຫຼະ ແນ່ ເບິ່ງແຕ່ອັນດຽວຫັ້ນແຫຼະ ສັງເກດເນາະ
ນັ່ງສັງເກດແຕ່ນ້ອຍເນາະ ເນາະ ເຫັນເນາະ
ເຄີຍເດີກໍເຫັນຊ້າງຕົວໃຫຍ່ວ່າ ຢ່າງ
ຍາກ ເມືອງນັ້ນມັນກໍຍັງຍາກ ໂຕໃຫຍ່ໆ ຢືນທາງໜ້າ
ແມ່ນ ຄັນເປັນໄປເລີຍ
ມັນຢ້ານຕອນຂ້ອຍພາຂຶ້ນເລີຍ ມັນຢ້ານເລີຍ
ບັດຜູ້ອ້າຍລະຄົນບໍ່ລົງຈັກເທື່ອ
ອ້າວ ເຂົາເຈົ້າຄືໃຫ້ຂຶ້ນດົນແທ້ມື້ຄືນ
ດົນອີ່ຫຼີນະມື້ຄືນເນາະ
ບັດອີນາຍເດ້ນະ ກໍອອກສື່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແປັບດຽວ
ເອົາອີນາຍອັນຜົວເຂົາເຈົ້າຈ້າງມາວັນເກີດນະ ອາເຕ້ນະ ໜ້າບູດໃຫ້ກໍປົ່ນ 3 ເດືອນ
ເວົ້າກໍບໍ່ມ່ວນ
ດຽວນີ້ນີ້ ມັນຈະມາ
ເຂົາວ່າ ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ຈ້າງບັດ
ເຈີພໍ່ອາເຕ້ຈັດການຊະ
ກໍບໍ່ເຫັນນັ້ນເນາະ
ເຈີຄົນຈິງເນາະ
ເມື່ອຄືນນີ້ມັນເດີນ ດົນອະໄລ ດົນແທ້ ຕັ້ງແຕ່ໄປເນາະ
ຄົນລະຄົນເນາະ ຄົນຄືນ
ຄົນລະຄົນ
ນາຍເນາະ ອັນນັ້ນລາວໃຈດີນະ
ຄົນທີ່ຈ້າງມາກັບຄົນດຽວກັນກັບມັນເຮືອນລົງແຄມໜອງຄຳ ຄົນດຽວກັນ
ອັນນັ້ນ
ເວົ້າກໍບໍ່ມ່ວນ ບໍ່ມ່ວນ ແຕ່ເຂົາຈ້າງຂາໂຕຍັງໃສ່ເສື້ອ ກໍໃສ່ໄປນະ ເຂົາຢາກແລ້ວກໍເລື່ອງຂອງເຂົາ
ເຮົາກໍຈົນເວົ້າກັບເພື່ອນ
ມັນຈະຮັກສາເທົ່ານັ້ນ
ອະໄລຄືໃສ່ເສື້ອ
ຄືບໍ່ມີເສື້ອ ເຂົາບອກນີ້ນະ ບໍ່ມີເສື້ອ ມີໃຜຊິໄປອັນນັ້ນ ເອົາເສື້ອມາຄ້ອງຄໍ ເຂົາຈ້າງຂາດແຮງ
ມັນເຂົ້າມາໂຮງງານເນາະ ມັນນ້ອງອີເລື່ອງ
ນີ້ວ່າລາວຢ້ານ
ໄດ້ລູກໄດ້
ລາວຢ້ານໝາກສະໄລເດີ ລາວເພບໍ່ຢ້ານ
ຢາກໄດ້ບ່ວງຈ້ະ
ເອົາ ພໍ ອັນນີ້ ອັນນີ້ເນາະ
ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ຮູ້ດອກ ນີ້ແຕ່ຍາຍກິນ
ເຂົາເຈົ້າພາກັນມາ ມາສວນ ເຂົາວ່າພາກັນມາ
ຕອນມື້ຄືນນະ ມັນຈະເປັນໄງສຸດເນາະ
ທຳໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ານຕົບຂວັນເຮັດແລ້ວ
ຕັກຂອດໄຂ່ເຂົ້າໄປ
ຍັງ
ທຳໃຈ
ມື້ເວັນນີ້ທາລິບ
ບໍ່
ທາລິບສູດັງ ບາງໝູ່ມາວ່າ ອ້າວ ເລືອດດັງ ເອົາໂຕອອກ
ເຈົ້າຈະເອົາຜົວບໍ່ລູກ
ເຫັນແມ່ທາ ເພິ່ນກໍທາ
ບັກຫຳ ບັກຫຳ
ເຈົ້າຂອງທາ ທາຈະດັງ
ເອີ
ແດງເບິດບໍ່
ນ່ະ ໃຫ້ກິນຂອງບໍ່ກິນ
ກິນບໍ່ເຂົ້າເມັດ ຮະ
ກິນຫາງ
ນີ້ຄືຈົກບໍ່
ໄປເວີຍ ເອີ
ແດງ ຈົກແດງເນາະ ຈົກເຂົ້າປາກເລີຍ ໄດ້ເມັດໜຶ່ງ
ເອີ ໃຊ່ ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเปลี่ยน
ຈົກເຂົ້າປາກ ທຳໄມฉันจางเขา ເຫັນໄດ້ ມາທຳກິນ
ມານີ້ບ້າງ ລູກມານີ້
ສະບາຍ
ອີ່ມຢູ່ ย่านว่าบ่อิ่มเอาอีก
แซ่บด้วยอันนางเห็ด
เอาดูอันนี้ อันนี้
แบ่งเห็นถือจานสิไปกินหมูกระทะบ่นาง
เอ้ยเก่ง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 
ตบมือตบมือเก่งเก่ง
กลับมา
ตบมือตบมือ
จะตายโอ้ยดมอีกดมหัว
เรียนเรียน
ไม่ทำให้ว่ะโอ้ยมันได้2 ปีมันสิสั่งได้
เอาออกดูสวยเลย
จักท่วมไปเลย
ไปหาแม่ตะพันแนวหนึ่งเด้ไปห้อมให้กอดไปหาใหญ่ๆแนวหนึ่งเด้
อืมอืม
ยังอีกเหรอ ตุ้นอัน
นางกินข้าวเบิร์น2 โมงบ่แม่นคืนนี่บ่เคย
เกือบ2 โมง
2
บ่ายโมงบ่าย
นางเอาแม่กินข้าว
โอ้โหแบงแบงแบง แบง
คือไก่ขัน
แบง
มันบ่อยากนอน
แบง แบงแบงใช่ไหมแบงอยู่ไหนมาหาเอาน้องมาห้องน้องดู
มาเดี๋ยวข้าจัดการเองไอเนี่ยมันต้องเข้ากับข้าให้แบบเรา
อ้าวแม่เบิ้ลเบิ้ลข่าวมื้อนี่
มื้อนึงบุกพอเช้าเด้อมีเด้อยังทันเฮียนเด้อ
บุญน่ะเขาก็เลิกไว้แท้แบบนั้นหมดเลยเลิกฉันได้ขี่เฮิงห้องจะขี่ในบ้านขี่เขาเรียนเขาให้ลงด้วยบุญบ้าน
เออเพิ่งมาบุญมาเดี๋ยวจะหมดเพลง
นี่ฮะทอดแบบนี้นี่เรื่องแซ่บไข่เจียว
มีบอกชอบมีแต่น้ำมัน
อิ่มแล้ว
ให้พี่น้องก่อนนี่เบิร์ดอ่ะแกงขี้เหล็กผัดหัวใจหมูผักดองไข่เจียวพี่น้องนะ
เขาโตะนอนทีเดียวแหละเนาะนอน
โอ้ยนอนจนกระดอกจักโมงตื่นมา
นอนแต่12 โมงกิน3 โมง
ตื่น
เจ้าเจ็บลิ้นมันเป็นยังเนาะไม่มือนะโอ้โห
มันเจ็บปากมันคือกันมันบ่สำบายวัดมันนี่แหละถ้ามันเป็นน่ะกระตรง
มันปกตินะนอนไม่ขึ้นคืนนึงนอนไม่ขึ้น
มันจะขึ้นท้องขึ้นและสวนเดียวสวนเดียว
นมน่ะเราจะถือไปไว้ตั้งไว้ในตู้ไอ้นอกนี่เขาเอาไปเก็บเข้ามา ส่วนเทศจะกล่องได้ไหม
ซัมมี่ใหญ่กว่าอีนางนะ
น้ำหนักยังเกินอยู่
งานเขา ไม่ง่ายหรอก
เบิดทำแล้ว
อีนางในปีเนี่ย
ต้องซื้อ
เจ้าสี่เจ้าหา
อืม เบิดแล้วสุดยันละ
ต้องหางานเขา
ผู้หญิงน่ะ18นะ สุดอี18 19เบิดใหญ่ ผู้ชายน่ะ25ยังมีคำว่าถ้าหอด25นะยังมีสิทธิ์ใหญ่อยู่ เห็นบ่เฮา ทำไมหน่อยจริง ทำไมเขาอยู่ห้องเป็นเศร้าหรือว่าเขากรุงเทพเขาไปไหนกรุงเทพ
อ๋อ16 ปี ตอนไปแรกๆนะ ตอนไปแรกๆนะ16 ปี ไปนำผิดนะ
16 ปีบ่
อืม
อายุเท่าไหร่
อืมบัดนี้ไปแล้วมันมา กลับไปกลับมาอยู่หลายเทื่อ ไปอันสุด ตัวอันไปหาอันอยู่น้ำเฮียแตะนั่นแหละ ตอนเช้า
อันไอ้ซิงเนี่ยจักปีมันไปดำนานเจ้าเขาบ่เอาเขาเลย
10 ปลายปี ถ้าแม่นคนใหญ่มันก็เป็นใหญ่แล้วเป็นบ่าว
น้อมเนี่ยไงแบบไปนำกัน
มันน้องหาเกิดกำลัง
ไปแล้วพี่น้องอีเมลลูกอื้อแล้วบัดนี้คือเฮาละ
โอ้ยปวดขาพี่น้องเอ้ยไปเลย
ลาพี่น้อง
ขา
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนสบายดี
ไป
สบายดีพี่น้อง